สนุกครับสนุกค่ะไปถ่ายรูปกว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคเข้าไปได้
เป็นแฟนคลับพี่บี้ตั้งแต่ ยูทูบตั้งแต่ต้นแล้วครับ
สนุกมาก ทั้งข้อสนุก
ก็สนุกดีก็แต่ติดตรงที่ว่าร้อนแล้วก็คนเยอะไปนิดนึง
สถานการณ์ตอนนี้ครับขอพูดให้ฟังหน่อยนะคนลงทะเบียนมาประมาณ 2,400 ครับ ผู้ติดตามยังไม่รวมครับเพราะแต่ละคนลงผู้ติดตามมาไม่ 2 คนก็ 3 คนครับ ถ้าผู้ติดตามอีก 3 คนเอ้ย2 คนเอาผมให้คิดได้ 2 คนก็เบิ้ล2ก็จะตกประมาณ 4,600 4,600 บวกกับคนที่มาจริงๆเอาที่ลงทะเบียนจริง 2,000 ก็ตกประมาณ 6,000 6,000 แล้วครับผม
แล้วคนที่ยังไม่ลงทะเบียนนะพี่ที่แบบเฮ้ยเห็นข่าว
อ๋อ ยังไม่ได้นับครับผม
ถ้าเขาให้เข้ากี่คนนะพี่
อ๋อ600ครับผม อันนี้คือเบื้องหลังจริงๆนะครับ ปัญหาที่เกิดตอนนี้นะผม มันก็คือสิ่งที่เกิดจริง ผมไม่รู้ว่าทุกคนอยากมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกัน ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในวันจริงนะครับ พวกเราจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็เต็มที่ที่สุดนะครับผม
วันนี้ครับพี่ครับแฟตลิฟนะครับจะมาสอนการทำ glitter art นะครับ ให้เราวาดรูปออกมาครับ
เกมกับพี่ยีนด้วยนะ
โอเคมา
พี่ทำยังไงน้องการ์ตูนต้องทำตามอย่างนั้น ความช่วยกดด้วยนะ ไหนเดี๋ยวทดสอบนะ
เฮ้ย ครับ ครับผมไม่เหมือนพี่ยีนเลยเหมือนพี่ยีนไหมเหมือนไหม มีอะไรไหมมีอะไรไหมพี่ยีนทำอะไรพี่ยีนเรียบร้อย ครับ
น้องการ์ตูนน้องการ์ตูน
มารับเสื้อ
มารับเสื้อ
รู้สึกไงบ้างครับ สวัสดีครับ ผมคืออีซี่
ผมจัดให้
สวัสดีครับพวกเราอีซี่ครับผม
นานแล้วเป็นเวลา นานจากวัน ที่เราต้องไกล
นี่คือลง VTR ครับ
นี่คือวิดีโออาร์สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโออาร์สปีและอาร์สปีในครั้งนี้เป็น EP Meeting
เร็ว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 
มาไหมเนี่ย
ขอเสียงคนที่รู้จักโอน่านะครับผม
หมูแดงเอาไอ้ โหลจับฉลากมา พี่บี้กำลังทำอะไรครับพี่กำลังเตรียมบวงสรวงครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะไรนะ
นั่นคือของหนักที่สุด
หนักมากครับผม
ไม่สำคัญเลยตัวเลย
โอ้ของเยอะมากครับนู่น มาอีกแล้วข้างหลัง
และวันนี้ครับก็เป็นหนึ่งวันก่อนที่จะ มิตติ้ง เดอะสกาครับผมซึ่งเราเตรียมตัวเตรียมงานกันมานานมากครับพรุ่งนี้แหละจะเป็นวันจริงครับวันนี้เราก็เลยมาซ้อมกันแบบซ้อมแบบ run จริงๆครับว่าจะเป็นยังไงนะนี่ป้ายเข้างานมีมาชิตะและน้ำดื่มสิงห์นะครับผม The Ska Meeting อุ้ยเอาแล้วจุ้ยครับผมโอ้ และเนี่ยครับเข้ามางานครับผมนี่ก็จะเห็น เป็นรูปนะครับ standee ของแต่ละคนนะพี่ดูผมเอง เหมือนไหมครับผมเขาทำเข้าขนาดจริงนะครับผม
แล้วก็ไฟไม่ต้องสว่าง
นี่คือเวทีของเราครับผมมันเป็นรถบัสโผล่ขึ้นมาจากดินนะผม
โอเคไปลิฟต์พร้อมยัง
ตอนนี้จะเป็นการเตรียมโชว์ของแฟตลิฟครับผมดูครับเดี๋ยวแฟตลิฟออกมา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน The Ska Meeting นะครับ
ตาม
เอาละครับแนะนำตัวครับพี่ชื่อเบนนะครับ
นี่ครับเจอกับพี่วาครับผม
สวัสดีครับ
นี่ละเมอครับผมละเมอ
สวัสดีครับ
มาตามผมมาใครไม่มีป้ายนี้เข้ามาไม่ได้นะครับผมนี่ครับอย่างพี่เท่นะครับผมก็มีป้าย easy นะครับนี่ครับป้ายนี้ครับนะครับการ์ตูนนอนครับเขามาทำงานมานอนครับหมูแดงเขาก็ยังทำหน้าที่ในทุกๆวินาทีครับนะครับนี่คือเบื้องหลังจริงๆครับผมมาดูตรงนี้ดูตรงนี้นี่ครับก็เป็นชุดที่ผมเอาไว้เปลี่ยนนะครับ
ในโชว์ใช่ไหมพี่
สำหรับโชว์ครับผมบอกได้ว่าพวกเราจัดเต็มจัดใหญ่จริงๆครับผมเดี๋ยวมารอดูกันว่าการซ้อมวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมผมขอตัวไปเตรียมตัวซ้อมก่อนนะครับผม นี่ครับเมื่อกี้ครับผมโชว์ไปแล้วหนึ่งโชว์นะครับ อุ้ยเอาแล้วจุ้ยกับ รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ ต่อไปนะครับผมเตรียมตัวเพื่อจะ ไปเล่นแลบนรกสดๆนะครับบนเวทีครับผม นี่ครับ อันนี้คือหลังเวทีครับบรรยากาศหลังเวที
เป็นไงบ้างครับ
สุดยอด ตื่นเต้นพี่รอโชว์ easy อยู่พี่ตื่นเต้นมากเลยสั่นหมดแล้วเนี่ย คนเยอะมากเลยอ่ะ สุดยอดครับ ครั้งแรกในชีวิต สุดยอดมากตื่นเต้นแล้วแบบ ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะออกมาหวังว่าทุกคนจะชอบครับ
ครับผม
หลายๆคนเขาเสียค่ารถ เสียค่าเดินทางเพื่อมาดูเราในวันนี้ อาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตของพวกเขา เราเอาให้เต็มที่เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮียสามัคคีกันดีจริง
เย้จีโน่จี
แม่งร้ายว่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับในการออกไปเตะบอล
เราแกล้งให้เตะไม่โดนครับ เราแกล้งให้เตะไม่โดน อายชิบหาย
เยอะ มีความน่ารัก มีความน่ารัก เป็นไงบ้างบอลเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นพี่ไม่เคยคิดว่าเด็กแต่เยอะมากพี่ คือแบบ คนรู้จักเขาข้างหน้านี่เต็มเลยพี่แค่ไปจับมือเขาเขาดึงแบบไม่ให้เรากลับเลยอ่ะเวอร์อ่ะไม่เคยคิดอ่ะ
จะออกแล้วเหรอครับ
จะออกครับต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเลยคนเยอะมากจริงครับ
เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับแต่ก็โล่งครับโชว์เสร็จแล้วโล่งเลย
สุดยอดครับ
ต่อไปครับผมจะไปถามรายการอาร์บี้สดๆครับผม มาดูกันว่าจะสนุกมันแค่ไหนครับ ผมไม่รู้ว่าทางบ้านจะถามอะไรครับผมแต่ผมจะมีเซอร์ไพรส์ผมจะถามกลับครับผม รายการบี้อาร์
ทีนี้ผมจะเป็นรายการ บี้อาร์ ผมขอให้ทุกคนที่มีมือถือครับชูมือถือขึ้นมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่าทะเบียนจากช่อง Epic Toy ครับผม
ผมเพลินพุงครับจากช่องเพลินพุงเนี่ยแหละครับ
ต่อไปคิวผมแล้วเนี่ย
คือตอนนี้ผมตื่นเต้นมากผมพูดอะไรไม่ถูกแล้วอ่ะจริงๆอ่ะเรานึกว่าเด็กแบบจะมา200-300 คนไงแต่ตอนนี้เรามองไปมันเป็นแบบเป็นพันอ่ะเยอะมากอ่ะขนลุกเลย แบบ
ขนลุกที่ตื่นเต้นเหรอครับ
ปวดที่โดนมาขนาดนี้
ตอนนี้เตรียมตัวแสดงอะไรกันครับผม
อันนี้เราจะเป็นกิกกี้ฮะกิกกี้ให้กับ Epic Toy ฮะเราจะเป็นป่วนฮะ
นี่น้องอาไทยจะแสดงด้วยใช่ไหมครับ
มาเป็นผู้กำกับเวทีครับผม เอาไป เนี่ยผมต้องคอยคุมไม่งั้นไม่อยู่หรอก
สวัสดีครับพวกเรา Epic Toy
กระเป๋าอันนั้นเลยอันนั้น
เอากูมาทำอะไรวะเนี่ย ไม่ต้องเป็นกูก็ได้ อย่างเงี้ยโอ้โห
เหนื่อยมากค่ะแต่ว่าสุดยอดสนุก
เหมือนได้ออกกำลังกาย
ตื่นเต้นเชี่ยตื่นเต้นมาก
นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้คือเราจะแข่งกินกับน้องครับผม
โอ้โห
แบบวันนี้ตื่นเต้นมากอะแบบตอนแรกไม่ตื่นเต้นนะพอใกล้ถึงคิวเหงื่อแตกแบบไม่ไหวแล้วอะโคตรตื่นเต้นอะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพลง
โอ้ยสุดยอดมากตื่นเต้นมากน้องเยอะมากแต่ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม สุดยอด
ดีเลย
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่
ตื่นเต้นไหมครับ
สุดยอดเลยมากๆตอนนี้ใจผมเต้นเป็นจังหวะตุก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 
เป็นเล่นน่ะเราอะงานจริงจัง
ตื่นเต้นมากเนี่ยไม่ใจไม่อยู่กับเนื้อตัวเป็นครั้งแรกเลยครับ
ทำไมครั้งแรกที่อะไร
ครั้งแรกที่ ตอบไม่ได้ช้าไม่เอา
คิดไม่ทันแล้ว
เออครับ
อู๊ดครับ ออกกล้องครับ
จำหมายเลขชื่อ
ไม่เห็น มองไม่เห็น
ไปดีกว่าว่ะ
เย็นเค โอเคผมมันผ่านจุดนั้นมาแล้วเหมือนยกเขาออกจากอก โล่ง บอก สุดยอดมากครับผมขอบคุณทุกคนที่มาดูวันนี้ครับผม
ชื่นใจมากทุกคนมากันเยอะมากเลยฮะตื่นเต้น วันนี้โล่งแล้ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีทุกคนครับผมแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
ผมชื่อบอลนะครับผมสวัสดีทุกคนครับผม
ช่วง finale แล้วค่ะช่วงสุดท้ายแล้วตื่นเต้นมากๆเลย
ทุกคนแต่งตัวเหมือนกันหมด
ใช่ใช่ค่ะทุกคนจะแต่งเหมือนกันหมดเลยเพราะว่าเป็นช่วง finale นะคะ
งานนี้จะเกิดไม่ได้ครับผมถ้าขาดทีมงานพวกเรา ขอเชิญบอลเดอะสกา น้องแตงกวาครับผมประสานงาน ให้แฟนรีบขอได้ทักทายแฟนๆก่อน
ลืมทักทายทุกคนครับขอโทษด้วยครับผม
อ้าวต่อไปเพื่อนคุณ อีซี่ครับผมทางนี้บ้าง อีพิกทอย มิตติ้งในครั้งต่อไปผมจะไปที่ต่างจังหวัดเลย เอาไว้ทั่วประเทศเลย และแน่นอนครับหลังจากนี้เราจะมีการถ่ายรูป ร่วมกันนะครับโอเค เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปทีมงานทั้งหมดนะครับ ก่อนจาก อย่าลืม กดอะไร อย่าลืมกดสับตะไคร้ให้พวกเราด้วยครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อุ้ยเอาแล้วจุ้ย
สวัสดีนะคะดิฉันนะคะแกตูชิชยาวานิชกิจนะคะวันนี้นะคะก็มา
ผมว่าไปคนอื่นบ้างดีกว่าครับปล่อยไปครับ
สรุปไอ้เมื่อกี้ที่ถ่าย
อุ้ยเอาแล้วจุ้ย อุ้ยเอาแล้วจุ้ย